ครับทุเรียนสามต้นนี้ก่อนหน้านี้อาการร่อแร่นะครับ แต่หลังจากเรามาคุมโคนแล้วก็โรยไตรโคเดอร์มาที่รากนะครับ ก็สวยงามครับ แต่ก็มีปัญหาก็คือผมมองว่ากิ่งมันค่อนข้างที่จะรกเกินไปแล้วก็แน่นเกินไป จึงต้องทำการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทุเรียนมีอายุ หนึ่ง ปี แปด เดือนนะครับ ซึ่งเราก็มาดูแล้วก็ กิ่งค่อนข้างรก แล้วก็ไม่มี ประสิทธิภาพคือกิ่งเล็กนะครับ เราจำเป็นที่ต้องมาตัดแต่งกิ่ง ให้ เหลือกิ่งที่เราต้องการ ไว้นะครับ กิ่งอื่นที่เล็กแล้วก็ดูแน่นๆเราก็ตัดออกครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเลี้ยงไว้ ก็นี่คือทุเรียนหลังจากที่เรา ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ระบบน้ำสปริงเกอร์แบบนี้คงไม่เพียงพอครับ ก็เลยต้อง ทำเป็นสองข้างนะครับ รดน้ำ ยี่สิบห้า นาที ก็สัปดาห์หนึ่งรดน้ำสามครั้งครับ ค่อนข้างน้ำเยอะพอสมควรแต่เราไม่กลัวครับ เพราะว่า เราปลูกบนโคกนะครับ
อีก สองถึงสาม สัปดาห์จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าหลังจากตัดแต่งแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับ